มุมมองของนักการตลาดจะเป็นอย่างไร เพราะวันนี้หลายคนบอกว่ากูไม่กลับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประกันภัยแค่โควิดไง สินมั่นคงเขามีหลากหลายธุรกิจของเขาไหนจะเป็นเรื่องของรถยนต์เอ่ยอะไรเอ่ย
ค่ะ
แล้วอย่างนี้แบรนด์วิกฤตแบบนี้จะทำอย่างไรต่อไป เอ๊ะ คือวันนี้เขาหยุดธุรกิจไม่ได้นะคุณผู้ชม แต่เขาจะแก้วิกฤตนี้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์นะคะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิประภา พันธนาเสวีค่ะ รองคณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านพิธีกรทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ core value ของธุรกิจประกันภัยแน่นอนว่ามันต้องมีความเชื่อใจ ความเชื่อมั่น เพราะหลายคนที่จะทำเนาะ แต่วันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์วิกฤตที่หลายคนเริ่มไม่เชื่อมั่น อยู่ดีๆบริษัทจะมาเทเรา แม้สุดท้ายแล้วจะไม่เท วันนี้สถานการณ์ภาพที่มันเกิดขึ้นอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆวันนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่เนี่ยค่ะในการที่เราจะทั้งถูก disrupt อย่างที่ที่พวกเราทุกคนเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นระลอกด้วยไวรัสเอ่ยระลอกด้วยการ disrupt ด้วยเทคโนโลยีเองหรือว่าดิจิทัลเองเนี่ย วันนี้ทุกธุรกิจจริงๆเราทำงานกันยากอยู่แล้วนะคะการแข่งขันมันค่อนข้างแรงมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวิถีโดยปกติถ้าเราจะได้มาซึ่งซึ่งความภักดีของลูกค้าเองกับการต่อยอดวันนี้คงขอขยี้คำว่า
ค่ะ
brand love กันหน่อยนะคะท่านพิธีกรทั้งสองท่านคือจริงๆโดยปกติเนี่ยการที่เราจะได้
ค่ะ
loyalty หรือความภักดีจากลูกค้าต่อยอดไปสู่ brand love จนเป็นแฟนคลับนะคะโอ้ทุกแบรนด์จริงๆโหยหากันอยู่แล้วนะคะเราต้องใช้ทั้งเงินทั้งพลังทั้งทรัพยากรทางธุรกิจมากมายกว่าจะได้มาแต่เหตุการณ์นี้ค่ะมันสะท้อนให้เห็นจริงๆและตอกย้ำพวกเราอีกครั้งว่าในการที่เรากว่าจะสร้างนะคะในสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นเรียกกันว่าความเชื่อมั่นได้เนี่ยมันใช้เวลานานมาก
ค่ะ
แต่การทำให้กลายไปเป็นว่ามันก็มีอีกคำหนึ่งเกิดขึ้นมาคือมันกลายเป็น brand hate ที่เกิดขึ้นมาได้ในเวลาอันอันสั้นมากๆเลยอย่างที่เราเห็นนะคะเพียงพริบตาเดียวโพสต์เดียวเท่านั้นเองวิกฤตนี้ทำให้หูคนนี้สะเทือนทั้งวงการนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าความชัดเจนสูงสุดเลยก็คือมันทำให้คนเนี่ยไม่พอใจในวงกว้างและผิดหวังกับแบรนด์ใช่ไหมคะรวมไปจนถึงความเชื่อเชื่อมั่นที่ที่ชัดเจนมากๆโดยเฉพาะเป็นธุรกิจบริการและเป็นความเรื่องของประกันด้วยมันก็คือมันแสดงให้เห็นถึงว่าเอ๊ะเคสนี้เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่าโดยเฉพาะในยามที่เราทุกข์ยากขนาดนี้อย่างที่ทุกๆท่านเห็นมันก็เลยเป็นการซ้ำเติมนะคะเรื่องของความรู้สึกด้วยเรื่องของความไม่มั่นคงทางในทุกๆด้านทั้งร่างกายจิตใจรวมไปจนถึงทรัพย์สินเงินทองด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะผลกระทบที่อาจารย์มองว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ร้ายแรงที่สุดกับแบรนด์อาจารย์มองว่ามันจะไปไกลๆถึงขั้นไหนคะ
อย่างตอนนี้เนี่ยค่ะพอเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บเลยเราเห็นโหมีการแชร์กันต่อกันมากมายนะคะทั้งคนที่เป็นลูกค้าทั้งคนที่ไม่ใช่ลูกค้า มันแสดงให้เห็นถึงมันเข้าไปสู่ในจิตใจของคนเกิดการรับรู้เกิดขึ้นมันติดเทรนด์ Twitter อย่างที่เราเห็นกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็น sentiment หรือความรู้สึกทางลบซะด้วยสิดังนั้นผลกระทบที่เราเห็นชัดๆตอนแรกเลยนี่คงเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ที่คนพูดถึงมากต่อให้ไม่ใช่ลูกค้าของแบรนด์นี้ก็ตามมันเกิดความรู้สึกในเชิงทัศนคติลบเรียบร้อยจนไปจนถึงขั้นของการติดเทรนด์ Twitter ในวันนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเราจะเห็นบนกระดานที่เป็นตลาดหุ้นเราจะเห็นว่ามูล่ค่าหุ้นถูกไหมคะที่มัน
ใช ค่ะ
มันลดลงอย่างชัดเจนแล้วที่หนักไปกว่านั้นนะท่านพิธีกรทั้งสองท่านก็คือเราจะเห็นว่าแบรนด์คู่แข่งกระโจนเข้ามา
ค่ะ อืม
ในเชิงของ real real time marketing เลยว่าแบรนด์ฉันยังคงคุ้มครองอยู่นะเรายังคงให้การสนับสนุนเรายังคงดูแลทุกท่านอยู่อันนี้เป็นเป็นภาระสำคัญแล้วก็จุดหนักๆเลยค่ะที่แบรนด์อาจจะต้องเผชิญต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะอาจารย์ ทางออกของแบรนด์รู้สึกว่าจะต้องงัดตำรากลยุทธ์ การบริหารไครซิสที่มันเกิดขึ้น ยังมีทางและมีทางไปต่อไหมคะอาจารย์
ค่ะ อันนี้อาจจะต้องให้ผู้บริโภคนะคะตัดสินอย่างที่พวกเราเห็นกันนะคะว่าเหตุการณ์นี้อย่างแรกเลยที่ต้องทำและเราเห็นทางแบรนด์ก็ดำเนินการแล้วก็คงเป็นการขอโทษ
อืม ค่ะ
แต่ก็คงต้องขอโทษอย่างจริงใจทำยังไงดีรวมไปจนถึงหลังจากนี้เองอะค่ะก็คงต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำนะคะที่ที่อาจจะต้องทำอะไรก็ตามที่ทำให้
อืม
หูการจะดึงความผิดหวังความสูญเสียความเชื่อมั่นต่อแบรนด์โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นเรื่องของประกันชีวิตประกันภัยพวกนี้ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะคะถ้าเราทราบในหลักการการตลาดเราจะรู้ว่ามันคือหนึ่งมิติของ Service Quality ที่ไม่ว่าจะตำราไหนเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นนี่มันแก้ไขยากที่สุดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นทางตันซะทีเดียวเราต้องอย่าลืมนะคะว่ากลุ่มผู้บริโภคเองก็มีความหลากหลายมากในวันนี้ถ้าธุรกิจสามารถนำเสนอในสิ่งที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ มากค่ะ ค่ะ
value ที่เราคุยกันว่าคุณค่าหลายๆครั้งถ้ามันได้รับผลตอบแทนหมายถึงว่าผลประโยชน์ที่มุมของลูกค้าจะได้รับแล้วเขารู้สึกว่ามันสูงยิ่งกว่าความเสี่ยงที่เขาจะได้อันนี้ก็คงต้องไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งในระยะยาวค่ะ
อืมค่ะนั่นก็คือมุมมองเนาะการแก้ปัญหาในระยะสั้นที่เกิดขึ้นแต่ถ้าในระยะยาวละอาจารย์เรามองว่าควรที่จะต้องมีวิธีรับมือยังไงให้มันเกิดขึ้นแล้วมั่นคงกับเราในระยะยาวมากกว่านี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ขออนุญาตให้เคสนี้นะคะเราเราคงไม่สามารถจะบอกได้ว่าบริษัทนี้คงจะต้องแก้ไขยังไงนะคะแต่ที่เราคุยไปคงต้องขอโทษอย่างจริงใจที่สุดแต่สำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะจุดน่าสนใจเลยสำหรับพวกเราทุกคนในมุมของนักวิชาการด้วยแม้กระทั่งในมุมของคนที่เป็นผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจด้วยอะค่ะ อันนี้เป็น case study ที่น่าสนใจมากเราไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ที่ที่อาจจะเป็นการได้เคยรับรู้เรื่องราวมานะคะแต่อยากให้ ผู้ประกอบการนักธุรกิจหรือแม้กระทั่งนักศึกษาเองนะคะ อันนี้เป็นทางลัดความคิดที่ดีมากๆอันหนึ่งก็คืออย่างที่ท่านพิธีกรบอกเมื่อสักครู่ว่าไอ้คำว่าการจัดการกับ crisis อะค่ะ
ค่ะ
หลายๆ ครั้งเองอะเราอาจจะประเมินถ้าเคสนี้เราเห็นจากข้อความเรารู้ว่าเขาเป็นการประเมินความเสี่ยงโดยอาจจะมองที่ผลประกอบการภายในเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
แต่เราอย่าลืมว่าความเสี่ยงนี่มันมีขั้นของมันนะคะ มันมีความเสี่ยงกว่าและความเสี่ยงที่สุดด้วยนะ ซึ่งไอ้คำว่าความเสี่ยงกว่ามันก็คงเป็นมิติของอย่าลืมว่าปัจจัยภายนอกในการดูความเสี่ยงอย่างในเคสนี้เราเห็นว่าเขามีองค์กรชัดเจนในการเป็นผู้ดูแลกฎเกณฑ์ของเขาเขามีคปภ.ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นความเสี่ยงขั้นแรกนะคะที่เสี่ยงกว่านะคะว่าสุดท้ายแล้วไม่สามารถไปตามที่ตั้งใจได้ยกเลิกไม่ได้ด้วยซ้ำถูกไหมคะเพราะมีความเสี่ยงในระดับที่เสี่ยงกว่าแต่เสี่ยงที่สูงที่สุดเลยนะคะเราเป็น
ค่ะ ค่ะ
worst case ที่อาจจะมองข้ามไปหรือว่าอาจจะพิจารณาไม่ถ้วนถี่ก็ตามก็คงเป็นเรื่องของการที่มองมอง future analytic ไว้ที่เป็นเป็นอาจจะไม่ครอบคลุมมากก็คือเสี่ยงที่สุดคงเป็นผลที่มาจากความรู้สึกของคนที่จะเป็นลูกค้าในวันข้างหน้าหรือแม้กระทั่งลูกค้าของเราในวันนี้นั่นแหละค่ะ
อืม
ดังนั้นประเด็นของอาจารย์ก็คือมันคงมีหลาย
อืม
ๆ worst case scenario ที่ที่ธุรกิจทุกธุรกิจควรจะต้องวางแผนให้ให้ครอบคลุมให้รอบด้าน
ค่ะ
มีความเสี่ยงที่เสี่ยงว่าเสี่ยงแล้ว
อืมมีกว่านั้นอีก
มีเสี่ยงกว่าและเสี่ยงที่สุดด้วยใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าที่
เพราะฉะนั้นค่ะ
อ่าฮะเชิญค่ะอาจารย์คะ
ค่ะก็ก็อย่างที่แจ้งนะคะ ว่าไอ้ความเสี่ยงพวกนี้มันก็ยังคงอยู่อะค่ะ เพราะว่าวันข้างหน้าเนี่ย เราอย่าลืมนะคะ เราอยู่ในยุคดิจิตอลเนาะเราเห็นผู้คนอาจจะลืมเรื่องต่างๆ
ค่ะ
ง่ายมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องใหม่มาแล้ว แต่อย่าลืมว่ามันฝาก digital footprint เอาไว้อย่าง
อืม
อย่างหนาแน่นมากแล้วพฤติกรรมลูกค้าของเราวันนี้ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมว่าก่อนจะซื้อเขา search
search อืม
เขามีการแชร์เขามีทุกประเด็นเลยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วข้อมูลเหล่านี้มันไม่หายไปไหนอะค่ะ อันนี้คงคงต้องให้ผู้ประกอบการทุกๆท่านคงต้องแบบพิจารณาประเด็นเหล่านี้ให้ดีๆนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งสำคัญที่อาจารย์อยากฝากก็คือ โดยเฉพาะถ้าธุรกิจของเราอะค่ะคำว่า brand essence นะคะ ก็คือเรื่องของหัวใจของแบรนด์เรา ถ้ามันคือเรื่องของการต้องรักษาคำพูด ถ้ามันคือเรื่องของการต้องสร้างความเชื่อมั่นแล้วเนี่ย ประเด็นพวกนี้ค่ะ เป็นสิ่งสำคัญสูงสุดเลยทีเดียว
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งกันนะคะ เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดการรับชมแบบสดๆนะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามในช่องทางอื่นๆได้สะดวกง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ